ครับวันนี้นะครับจะพามาที่คาเฟ่นะครับที่เขาใหญ่นะครับ ชื่อว่าคาเฟ่ แปดสิบแปด Coffee นะครับ อันนี้ทางเข้านะครับอ่าก็จะเป็นธรรมชาติ ฝนก็ปล่อยๆลงมานิดหน่อยนะครับ ทางเดินก็สวยงามนะครับ ป้องกันการลื่นนะครับ ถ้าไม่มีแผ่น ปูนตรงนี้น่าจะลื่นนะครับ เพราะว่าจะเป็นหญ้านะฮะ พอมาถึงตรงนี้นะครับ โอ้โห น่าจะเป็นลำธารนะครับ ลำธาร สีแบบนี้ น่าจะเป็นน้ำป่านะครับ ลำธารนะครับ แล้วก็จะมีสะพานแขวนนะครับ ให้เดินข้ามไปนะครับ ก็ มีเสียวๆนะครับ ตรงนี้นะครับเป็นจะจะเป็นสะพานที่ถ้ามีมาพักนะครับ เขาก็จะให้เล่นน้ำได้นะครับ ถ้าไม่มีน้ำป่ามานะครับ เข้ามาเรื่อยๆนะครับ ขวามือนี่ก็จะเป็น ห้องน้ำนะครับ มาเรื่อยๆ แล้วก็จะมีป้ายนะครับ แปดสิบแปด Coffee บรรยากาศสวยมากนะครับ แล้วก็จะมี ที่วัดอุณหภูมิให้นะครับ แล้วก็จะมาที่สะพานแขวนนะครับ อันที่สองนะครับ ตรงนี้ ก็ น่ากลัวเหมือนกันนะครับ ถ้าสะพานหลุดไปนี่ไม่ต้องพูดถึงคนว่ายน้ำไม่เป็นนะฮะ มีเด็กๆ แล้วก็มี แม่เด็กๆนะครับ <laughs> พานะครับข้ามสะพานแขวนมานะ ตรงนี้ก็เดินไปก็โยกเยกไปเพราะมันเป็นสะพานแขวนนะครับ ผ่านที่ลำธารตรงนี้นะครับ น้ำป่า ไหลมาจากนครนายกนะครับ ดูบรรยากาศรอบๆนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็น กังหันน้ำนะครับ มีน้ำไหลผ่านมันก็จะทำให้กังหันหมุนไปเรื่อยๆนะฮะ เดินเข้ามาเรื่อยๆครับ ก็เหมือนกำลังจะปรับปรุง ปรับปรุง ปรับปรุงใหม่นะครับ ตรงนี้จะเป็นไม้ไผ่นะครับ ด้านบนนะครับ ด้านข้างก็จะเป็นลำธาร น้ำป่าไหลหลากมานะครับ แต่ถ้าวันถ้าไม่มีน้ำป่าหรือว่าเดือนประมาณเดือน เมษายนนี้ก็จะเป็นน้ำใสๆไหลผ่านนะครับ นี่ครับบรรยากาศ แปดสิบแปด Coffee เขาใหญ่นะฮะ อ่าเหรอตอนนี้นะครับ ตอนนี้กำลังเลือกอยู่ระหว่างข้างล่างหรือว่าข้างบน ตรงนี้ก็จะมีน้ำตกนะครับ ด้านหน้านี่จะเป็น อ่า ตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะเอาไว้ถ่ายรูปนะครับ ก็เดินกำลังเดินขึ้นไปข้างบนกันครับ ที่ถ่ายรูปเยอะเยอะไปหมดครับ แล้วก็มีน้ำตกนะฮะ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นทางเข้าร้าน แปดสิบแปด Coffee อีกทางหนึ่งครับ โดยที่ไม่ต้องผ่านสะพานแขวนนะครับ จะมีทางเข้าสองด้านนะครับ แปดสิบแปด Coffee นี่ก็จะเป็นโรงแรมด้วยนะครับ มีโรงแรมให้บริการนะครับ ตรงนี้จะเป็นร้านกาแฟนะฮะ อ่า ก็จะมีน้ำตกธรรมชาติ อันนี้จะเป็นห้องแอร์นะฮะ ใครอยากนั่งห้องแอร์ก็เข้าไปนะครับ หรือว่าใครอยากได้บรรยากาศ ธรรมชาติด้านนอกไม่มีแอร์ก็ธรรมชาติเสียง ลำธารไหลผ่านนะครับ แล้วก็จะมีน้ำตกนะฮะ บรรยากาศก็น่ากลัวอยู่นะครับ ตอนที่เดิน ตะควานแขวนมาครับ ถ้ามัน ผุก่อนพังลงไปเนี่ยโห ต้องตกไปในน้ำป่าครับ ในลำธารนะครับ น้ำน่าจะไหลเชี่ยวอยู่ครับ ไหลแรงครับ ก็คือไหลแรง ตกไปก็ คนว่ายน้ำไม่เป็นก็มีสิทธิ์จมได้ครับ คนว่ายน้ำเป็นก็อาจจะมีสิทธิ์จมได้ครับ เพราะว่าน้ำมันแรงมากครับ อันนี้ด้านบนนะครับ ขึ้นมาด้านบน จะเป็นพื้นเป็นไม้ไผ่นะฮะ ด้านบนก็เป็นหญ้าคานะครับ อันนี้อาหารนะครับ พวกกาแฟก็เครื่องดื่ม อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยกุ้งสดนะฮะ แล้วอันนี้ก็เป็นยำ ส่วนอันนี้ก็น่าจะเป็นผัดซีอิ๊วนะฮะ อาหารของเขานะครับ มีทั้งเครื่องดื่มและอาหารนะครับ แล้วก็ที่พักด้วยนะครับ บรรยากาศ